Sí, ya está bien.
คะ
We call it's a tea. We call like chocho. You can mix with lemon too.
อร่อย
50 céntimos nomás para probar de nuevo.
อาหารท้องถิ่นนะคะ What is the name again?
Chochos.
โชโชมันเป็นข้าวโพดใส่แบบผักชีแบบมะเขือเทศ เราก็จะกินเมื่อกี้ชิมอร่อยมาก อร่อยมาก
You can mix the chocho with lemon and chili also. It's really delicious.
มันรสชาตินะ มันเค็ม มันเปรี้ยว มันมัน เผ็ดนิดๆ อร่อยสนุกมากแต่อร่อยค่ะ งานนี้สู้ตายแล้ว
Do you like?
อันนี้อร่อยมาก
Ñuña.
What is the name?
Ñuña.
ยูเนีย
Ñuña.
ต้องแกะเปลือกก่อนนะคะ เนี่ยนะคะ เมื่อกี้กินเปลือกเข้าไปแล้ว รสชาติเหมือนหัวบักอ้า อร่อย ชอบมากเลย อันนี้เป็นเมืองที่มาครั้งแรกเลยแล้วก็ เดี๋ยวนะลองให้มันทั่วเลยค่ะ เดี๋ยวจะไปเที่ยวตลาด